สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการเปิดบ้านสมาชิกนะครับและในวันนี้ครับเราก็พามาพบกับเพื่อนสมาชิกของเรานะฮะที่เปิดเป็นธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหาร ซึ่งร้านนี้นะฮะบอกปากต่อปากกันเลยว่ารสชาติดีมากๆนะฮะแล้วก็มีเมนูอาหารหลากหลายด้วย และในการเดินทางมาที่นี่นะฮะก็ไม่ยากครับ เพราะว่าอยู่ติดถนนเพชรเกษมของเราเลยฮะตรงกันข้ามกับซอยหัวหิน 51 นะครับอยู่ตรงกันข้ามกันเลยนะฮะคุณผู้ชมผ่านมาก็จะมองเห็นป้ายสีชมพูใหญ่ๆได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว เดี๋ยวข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะเราเข้าไปชมกันเลยครับผม ครับคุณผู้ชมครับและในตอนนี้นะครับผมก็อยู่ข้างในร้านนครปฐมรสเด็ดแล้วนะฮะเดี๋ยวรบกวนพี่แนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ผมคุณชัยครับเจ้าของร้านนครปฐมรสเด็ดครับผม
ครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นขอถามก่อนว่า พี่ชัยเนี่ยเป็นสมาชิกเคเบิลทีวีเรามานานแค่ไหนแล้วครับ
อ่า ปีฝ่าแล้วครับ
ปีกว่านะครับ
ครับผม
แล้วมีช่องรายการที่ชื่นชอบไหมครับ
มีครับ ช่องสองครับ
อ๋อก็คือดูข่าวพวกข่าวในท้องถิ่น
ใช่ครับ
นะฮะโอเคครับครับพี่ชัยครับแล้วที่ร้านเนี่ยเป็นมายังไงครับถึงได้มาเปิดเป็นร้านขายของ นครปฐมรสเด็ด
พอดีมี ร้านแรกอยู่ที่ประจวบครับก็เลย มาเที่ยวหินนานแล้วครับก็เลยเห็นว่า มาลองเปิดสัก มาลองเปิดหัวหินดูครับ ว่าทำเลพอดีมาเจอบ้านหลังนี้ทำเลสวยก็เลย ลองดูครับ
ก็คือลองดูแล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างฮะ
ดีครับ
ดียังสงสัยชื่ออยู่ทำไมถึงใช้ชื่อว่านครปฐมรสเด็ดครับ
บ้านพ่อกับแม่อากงอาม่าอยู่นู่นหมดเลยครับ
อ๋ออันนี้เป็นสูตรของที่บ้านด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ
ก็คือที่บ้านที่นู่นก็คือเขาก็ขายแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่า
อ่า ที่นครปฐมบ้านอากงอาม่าอยู่นู่นแต่ร้านเตี่ยกับแม่อยู่ประจวบอยู่ตรงหน้าเรือนจำประจวบอะครับ
อืม
ถ้าถามคนประจวบเขารู้จักหมดครับ
ครับ
ชื่อร้านสุกี้นครปฐมรสเด็ดอยู่
ก็คือที่นี่ก็เลยกลายเป็นสาขา2
ใช่ครับ
แล้วที่นี่เนี่ยมีเมนูอะไรบริการท่านผู้ชมบ้างครับ
สุกี้ทะเลครับที่ว่า ลูกค้าชอบมาแล้วต้องสั่งนะครับสุกี้ทะเลสุกี้หมู
ครับ
น้ำแห้งนะครับ
ครับ
แล้วก็ ปลาลวกปลาอินทรีลวกอะครับ ที่นี่จะใช้ปลาอินทรีอย่างเดียวครับ
ครับผม ความพิเศษของร้านเนี่ย ความพิเศษยังไงลูกค้าถึงได้ติดใจ
ความสดครับ ใช้ของสดอย่างเดียวเลยพอดี บ้านอาเขามีแพปลาครับเราก็เลยได้ของสดๆครับ
ก็คือเราก็ได้แต่ของที่ดีมีคุณภาพมาขายให้กับลูกค้าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
เพื่อนเพื่อนพี่น้องก็ออกเรือกันหมดเราก็ได้ของสดอย่างเดียวครับ
ครับพี่ชัยครับแล้วอยากจะให้แนะนำเมนูที่อยู่บนโต๊ะนี้ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รู้ว่ามีอะไรบ้างครับเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยครับ
อันนี้คือปลาอินทรีลวกครับ
ครับ
ที่ว่าลูกค้ามาแล้วชอบอะครับเพราะว่ามันสดเนื้อสดมีราคาอย่างเงี้ยครับเป็นปลาอินทรีอย่างเดียวร้านนี้ใช้ปลาอินทรีอย่างเดียวครับ
ครับ
แล้วก็นั่นเป็นข้าวหมูแดงครับ แล้วก็อันนี้เป็นสุกี้ทะเลครับที่ว่า
ก็คือเป็นเมนูแนะนำของร้านนะฮะ
นะครับเป็น ใช่ครับ
ครับแล้วสำหรับร้านนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมจะเดินทางมาที่นี่เนี่ยจะเดินทางมาได้ยังไงครับอยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ตรงปากซอยหัวหิน51เลยครับ
ครับ
ฝั่งถนนเพชรเกษมครับผม
ครับอยู่ตรงข้ามซอยฮะ51เลย
ครับผมแล้วก็
นะฮะ
ติดกับข้าวมันไก่โกจงนะครับ
อ๋อครับผม ครับพี่ชัยครับแล้วในสุดท้ายนี้นะครับอยากจะให้พี่ชัยนะฮะฝากถึงท่านผู้ชมหรือว่าลูกค้าทางบ้านครับ
ก็คืออยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านมาลองชิมปลาลวกหรือว่าสุกี้ทะเลข้าวหมูแดงที่นี่ก็ได้ครับ มาลองชิมดูครับรับประกันความอร่อยครับสุกี้ทะเลหน้าตาไม่เหมือนใครครับ ร้านของเราสดสะอาดรสชาติดีครับ
ครับผมอันนี้ก็ การันตีนะฮะเพราะว่าเป็นสมาชิกเคเบิลเรามาถ่ายสมาชิกร้านไหนร้านนั้นก็คือมีคุณภาพอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ครับผม สำหรับเบอร์โทรศัพท์ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ติดต่อมาครับ
087ครับ750009ครับ
ครับผม ครับพี่ชัยครับแล้วในวันนี้นะครับทางรายการเปิดบ้านสมาชิกนะฮะก็มีเป็นตั๋วชมภาพยนตร์นะฮะจากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์จำนวน2ที่นั่งมอบให้พี่ชัยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับคุณผู้ชมครับและในสัปดาห์หน้านะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปพบกับเพื่อนสมาชิกท่านไหนนะครับก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับส่วนในสัปดาห์นี้ครับเวลาของรายการเราก็ได้หมดลงแล้วครับสวัสดีครับ
ฝันที่ตรงนั้น อยู่ตรงนี้ อยู่ที่ใจ ขออย่าหวั่นไหว ด้วยหัวใจ ของตัวเราเอง ฝันอยู่บนนั้น อยู่บนฟ้า ที่ แสนไกล จะขอเก็บมาไว้ ในหัวใจ ด้วยตัวเราเองเย้
สวัสดีครับคุณผู้ชมเราพบกันอีกแล้วนะครับในช่วงแจกง่ายได้จริงนะฮะและในวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะฮะกับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะจากเจี้ยนตึงเคเบิลทีวีครับและอีกหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือผู้สนับสนุนของรางวัลที่น่ารักของเรานะฮะเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ครับและในหนังวันนี้นะฮะเราก็มีเรื่องยักษ์นะฮะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมครับ ว่ากันว่านะฮะอวตารของนารายณ์นะฮะมีมากมายนับไม่ถ้วนนะฮะก่อเกิดเรื่องราวรามเกียรติ์กว่า10 ล้านรูปแบบและนี่ก็คือรูปแบบที่10 ล้านเอ็ดรามเกียรติ์ในยุคหุ่นยนต์ครับสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลนะฮะบ้านอิทธิฤทธิ์ซูเปอร์จิ๋วและเวิร์กพอยต์พิกเจอร์นะฮะสุดภูมิใจที่ได้ร่วมกันนะฮะสร้างฝันครั้งยิ่งใหญ่กับอภิมหากาพย์ภาพยนตร์แอนิเมชันนะฮะที่มีชื่อสั้นๆว่ายักษ์ครับ ด้วยแรงบันดาลใจนะฮะจากตัวละครคลาสสิกในมหากาพย์รามายณะหนุมานรามเกียรติ์และอีกหลายๆอย่างนะฮะจุดประกายไอเดียถ่ายทอดเป็นตัวหนังสือนะฮะก่อนกำกับทุกภาพนะฮะให้โลดแล่นนะฮะเป็นการ์ตูนโดยประภาสชลสานนท์นะครับเข้าไปอุดหนุนแอนิเมชันขั้นเทพฝีมือคนไทยนะฮะกันได้ที่ในโรงภาพยนตร์ขั้นเทพเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทุกสาขานะครับ ครับคุณผู้ชมครับก็มาถึงในช่วงแจกรางวัลของช่วงแจกง่ายได้จริงนะฮะและในวันนี้ครับเราก็ยังอยู่ที่ร้านนครปฐมรสเด็ดสาขา2นะครับซึ่งในวันนี้ครับเราก็มีผู้ร่วมเล่นกิจกรรมรับตั๋วชมภาพยนตร์ฟรีนะฮะอยู่ที่ร้านนี้ด้วย ก็คือในวันนี้นะฮะกติกาของเรานะครับก็จะมีอยู่ว่าก็คือเราจะให้จับคู่นะฮะแล้วก็ป้อนลูกชิ้นกันนะฮะทีมไหนที่ ทานลูกชิ้นหมดก่อนนะฮะก็ให้ยกมือขึ้นอันนั้นก็คือทีมที่ชนะนะฮะลูกชิ้นมีจำนวน5ลูกนะครับเดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อน นี่ชื่ออะไรครับ คุณสาวนะฮะและนี่ชื่ออะไรครับ เคครับนี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อรักครับ ทันครับ
ครับผมโอเคครับอันนี้ได้เห็นหน้าค่าตาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมนับ1 ถึง 3ก็คือให้เริ่มคีบลูกชิ้นแล้วก็ป้อนกันได้เลยนะฮะโอเคครับ1 2 3เริ่มครับ เคี้ยวลูกสุดท้ายหมดแล้วให้ยกมือขึ้นนะครับผม ทีมฝั่งในดูจะเหมือนจะไม่ไหวนะฮะน่าจะทานมาเยอะ ครับจะหมดแล้วนะครับจะหมดแล้วนะครับ หมดยังฮะโอเคครับ ครับคุณผู้ชมครับแล้วนี่นะฮะเราก็ได้ผู้ชนะแล้วแต่ทีนี้ว่า ตั๋วชมภาพยนตร์ของเราวันนี้มีมาเยอะก็คือมีอีก8ใบนะฮะสำหรับผู้ที่ร่วมเล่นเกมก็เป็นว่าวันนี้ผมแจกให้ทุกคนเลยท่านผู้ชมอาจจะงงว่าเราเล่นไปทำไมเพราะว่ารายการเรานะฮะแจกง่ายได้จริงครับผม ครับแล้วนี่นะครับก็คือโฉมหน้าของผู้ที่ได้รับรางวัลของเราในอาทิตย์นี้นะครับซึ่งกิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับร่วมกับเจี้ยนตึงเคเบิลทีวีนะฮะก็จัดให้กับ บรรดานะฮะสมาชิกเคเบิลซึ่งเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับผมจะพาไปเจอกับสมาชิกท่านไหนอีกก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับส่วนในสัปดาห์นี้นะครับเวลาของรายการเรานะฮะก็หมดลงแล้วครับสวัสดีครับ